เหตุชุลมุนในที่ประชุมสภาของยูเครนเกิดขึ้นเมื่อสสฝ่ายค้านที่ให้การสนับสนุนนางยูเรียทิโมเชนโกอดีตนายกรัฐมนตรียูเครนปิดล้อมบริเวณโพเดียมเพื่อแสดงพลังสนับสนุนนางทิโมเชนโกซึ่งถูกตั้งข้อกล่าวหาหลายกระทงนะครับจนสร้างความไม่พอใจให้กับสสฝ่ายรัฐบาลที่พยายามเข้ามาขัดขวางการประท้วง เหตุการณ์ประท้วงบานปลายจนกลายเป็นการยกพวกตีกันกลางสภาส่งผลให้เกิดมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนและต้องส่งตัวไปยังโรงพยาบาลสำหรับนางทิโมเชนโกที่ถูกกล่าวหาว่านำเงินจากการขายสิทธิ์ในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือคาร์บอนเครดิต ไปใช้ในทางที่ผิดนั้นเธอต้องเข้าให้ปากคำรอบใหม่กับอัยการในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ เหตุชุลมุนในสภายูเครนเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเมื่อมีการอภิปรายเกี่ยวกับการขยายเวลาเช่าฐานทัพเรือในเมืองเซวาสโตโปลในแหลมไครเมียให้แก่รัสเซียโดยสสฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยกับการต่อสัญญาเช่าจึงขว้างปาไข่ไปที่นายโวโรดิมีร์ ลิตวินประธานสภาทำให้ต้องใช้ร่มป้องกันตัวจากนั้นมีการขว้างระเบิดควันขึ้น2ลูกในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับทำให้เกิดกลุ่มควันปกคลุมไปทั่วและสัญญาณเตือนไฟไหม้ก็ดังขึ้นก่อนที่จะมีการลงมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง 236 เสียงจากทั้งหมด 450 เสียงให้ขยายระยะเวลาเช่าฐานทัพเรือให้แก่รัสเซียไปจนถึงปี 2585 นะครับทั้งที่สัญญาเช่าเดิมนั้นจะหมดอายุลงในปี 2560 ครับ